นิทานลาวจำปาสีต้นบ้านนางอัคคีสั่งให้เสนาอามาลกต้นจำปาบัดนี้จักกาวถึงนางอัคคีใจบาปก่อนแล้วแต่ละมือ้อนางได้แต่คิดอิสาอิสญากุมมาน้อยทางสีนั้นโบวเว้นแต่ละวันถึงแมนว่าพวก เท้าจะตายไปแล้วก็ตามแต่นางก็ยังจำให้สาวไซไปติดตามบึงมือหนึ่งพวกสาวไซไปยังสวนองย้าจำสวนพอญาญ่าแนมเห็นพวกสาวไซเข้ามาในสวนก็ถามพวกเขาว่าพวกเจ้ามีเรื่องหยังจึงพากันมาพี พวกสาวไซก็ตอบว่ามะเฮสีอักขีแต่งให้พวกเขามาเอาดอกไม้ไปถวายเพิ่นยายหญาจำสวนก็บอกว่าดอกไม้ในสวนโบอึศโบยากพวกเจ้าพากันเก็บเอาโลดแต่อย่าเอาดอกจำป่านั่นเด้อเฮาแพงหลายเพราะแม่นลูกของเฮามาเกิด พวกสาวไซได้ยินญาญาเว้าก็แปลกใจจึงถามเรื่องรล่าต่างๆและญาญาจำสวนก็เราควมจิ้งสู่สาวไซด้วยควมสื่อพอพวกสาวไซได้ฟังนายญาเว้าแล้วนั้นก็ฝ้ากับเข้าไปในวัง แล้วกล้าทูลต่อนางอาคัคีทราบทุกประการนางอาคีได้ทราบเรื่องก็เอามือตีอกตนเองแล้วกล่าวว่าเป็นยังคือว่าตายไปแล้วพัดเกิดเป็นต้นจำปาดังนี้กูควรไปปุนปองขาเสียให้มันแล้ว เบาแล้วนางอคีก็ไปกราบทูลพระญาจุนละนีผู้เป็นสามีเพื่อขออนุญาตไปสมสวนพอตื่นสาวหมานางอคีก็เฮียกเอาพวกเสนาและสาวสนมออกไปอย่างสวนดอกไม้ของญาญ่าจำสวน พอฮอดแล้วนางอาคีก็แตงให้พวกเสนาไปลบต้นจำปาทิมให้หมดเมื่อนั้นพวกคนไซกอวาวตอตาและใหญ่วะมาเฮสีอาคีสั่งให้พวกเขามาเอาต้นไปถวา,ายเพิน่นเมื่อตาและ ยายได้ยินพวกเสนาเว้าแนวนั้นก็ห้องให้เสียใจและอ่อนวอนโบให้พวกเขาลกให้ถอนทิ้มพวกเสนาจึงกลับไปกราบทูลน,นางอาคีเถื่อนหนึ่งนางได้ยินเสนาเว้าดังนั้นก็หายขึ้นวา่ามันหาเว้าแนวโบมีไผยสิเอา จำปามาเป็นลูกมันหากเป็นของข้ากูแต่แ้กูให้เฝ้าส่วนอยู่ดีๆเป็นยังจึงมาคัดคำสั่งกูพวกสูจงพากันไปลกทรทิ่มเดียวนี้พวกเสนาต่างก็พากันเอาผ้าเอาขวนไปฟัน บางคนก็เอาจกเอาเสียมก้นเมื่อนั้นตา,ายหญ่เห็นเขาคุดก้นต้นจำปาทางังซีก็ได้แจห้องให้เหลือใจและขอนำ้ำแต่พวกเขาก็บฝังถึงพวกเขาจะขุดกล้นแนวใดแต่ก็บาสาสารถถอนจำป่าทางังซีนานได้ ผ้าและขวนที่พวกเขาฝันก็แปรและบานหักหมดเมื่อเป็นเส้นนั้นพวกเขาจึงเฝ้าไปกราบทูลน,นางอัคคีแล้วนางอัคคีก็สั่งให้พวกเสนาไปผูกมัดเอาตาและยายมาเคียนตีและบังคับให้ตาและยายลกต้นจำป่านาันทิม ถ้าโบเหตุตามพวกเขาก็จะคาตาใหญ่นันทิมเมื่อนั้นตาและย้ายทืกเขาเคี้ยนตีจนเลือดไหลอาบตนตูทั้งสองได้แต่ห้องให้ใส่กันแล้วก็เบาต่อลูกจำปาทางสีวะถ้าพ่อแม่โบอเอาพวกลูกไปให้เพิ่น เพื่อนโกจะฆ่าพ่อแม่ตายแท้แล้วขอลูกจงอโหสิให้พ่อแม่เดทอดอนยายทื่อเขาเขี้ยนตีหลายโกจึงเอามือแปะใส่ตนจำปาทางซีนั้นด้วยความจำใจพ่อแต่ยายยาจำส่วนเอามือแปะใส่ เท่านั้นต้นจำปาทางสกีกอกระดินบั้นต้นจำปาไหลนำมาพอฤๅศีก้าวถึงจำปาทางสีต้นที่ไหลลองน้ำไปได้มีคุณนากน้ำมาสู่ไว้บบให้จมและเซกให้จำปาทางสี ไหลทวนน้ำขึ้นไปทางเหนือวีวีจนไปถึงท่าน้ำองค์เจ้าโพลือสีแท่แล้วมือหนึ่งเนีนน้อยผู้บวรบัดองค์ฤอสีโกลงไปตักน้ำในท่าเลยเห็นต้นจำปาสี่ต้นคางอยู่แขมฟังลาวจึงสุกออกเพื่อจะตัก อาน้ําแต่ต้นจําปาก็ไหลเวินเข้ามาบนเกาเราสุกออกหลายเทือหลายทีแต่ต้นจําปาก็ยังเวนเข้ามาคือเกาเน่น้อยจึงกุ่มเด็ดเอาดอกจําปานั้นแต่เด็ดจังไดก็บ่ได้มันยากหลายและผิดจากดอกจําปา ทั่วไปพอท้าพญาเด็ดไดพอเล้าพระญานามเด็ดไปเด็ดมาลายเถืออลายทีอยทดอกจำปาก็เลยขาดออกพอแต่ดอกจำปาขาดออกจากงาก็มีเลือดไหลออกมาเน่นน้อยตกใจจึงเฝ้าแลนกับเมือ่อ อาสมหาพอฤสีเมื่อนั้นฤสีตาไฟก็ตัดโซ,ซละหยานเบิงจึงเห็นว่าต้นจำปาทางซีนั้นบบแมนต้นไม้ธรรมดามันแมนนอโผที่สัต์ลงมาเกิดจากนั้นฤสีสั่งให้เนนน้อยไปเอาต้นจำปาทางซีนั้น ขึ้นมาแล้วเลือสีตาไฟก็มื่นตาขึ้นจึงเกิดเป็นไฟเผาไหม้เหให้ต้นจำปาทางสีกลายเป็นผงจากนั้นเลสีก็นำเอาเลสีเอาน้ำเต้าแก้ววิเศษหดใสมบดหนึ่งตนจำปาทางสีก็กลายเป็นเท้าสีกุม,มาร เท้าทางซีเกิดมามีหูปสมตะโหนพันสวยงามและ,สะเสมอกันเหมือนดังอินแตมแต่งหมาส่วนน้องผู้้าเกิดมานิวมือนิวซีกุดย,ยอนเน็นน้อยเด็ดเอาดอกจำปาตอนอยูท่าน้ำนั้น ฤหษีจึงเอาขี้เพิ่งมาปั้นเป็นนิว้วมือติดใส่คืนคือเกาาแล้วกลายเป็นเนิว้วมือวิเศษแต่จะซีใส่คนตายให้กับคืนมาก็ได้ซีให้คนตายก็ตายซีให้เป็นก็เป็นซีใส่กองกระดูกร้อนให้กับเกิดคืน มามีสีวิตโกได้แมนจะซีใส่ผูผากโกเพะทะลายม้างจากนั้นหรือสีก็เอาฝายผู้แขนให้เท้าทางสีแล้วก็เอานำคันที่หดใส่เพื่อให้อายุยืนยาวและมีฤทธิ์ที่เก่งกา้า จากนั้นก็ตั้งซื้อให้แต่ละคนอองตามสีของดอกจำปา้าผู้อายสีขาวซื้อว่าเศรษาลากุมมานน้องผู้ที่สองสีเหลืองซื้อว่าจิตตลากุมมานน้องผู้ที่สามสีแดงซื้อ สุวรรณลาชกุม,มารและนองล้าสีเลื่อมดังขำสือเพชรสลาดนันทราชกุมมารจากนั้นฤาษีกอสอนวิสาอาคมให้เท้าทางสีจนจบทุกท่าขบวน